ใจมันลอยทั้งวัน นี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็น แบบนี้ ทำไมต้องคิดถึงเธอ นี่ฉันกำลังเป็นอะไร คำถามนี้มากมาย สงสัยตัวเองอยู่อย่างนี้ เพราะอาการเหล่านี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอ
จากตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนเข้าใจไหมคะ อาทิตย์หน้าส่งครูนะคะ
เรียน เคารพ เฮ้ยโอ๊คถึงเวลาพักแล้วไปเล่นบอลกันไหม
ไปดิ
ไม่สวยเลยโอ๊คชวนใครไม่ชวนไม่ชวนไม่กันโอ๊ค
เฮ้ยเพลงดีกว่าเว้ย
นี่เดินไม่ดูตามาแต่เรือไม่หล่อและยังเดินซุ่มซ่ามอยู่ เพชรไม่ต้องไปสนใจพวกไร้สาระไปไปเถอะ
เฮ้ยโอ๊ค
อ้าวเต็งไปบวชมาเหรอ
เออใช่อะเราบวชให้คนที่เรารักอะแล้วทำไมนายถึงดูเศร้าๆซึมๆ
ก็จำวันนั้นได้ไหมอะที่เราไปชุมเพชรอะ เขาคงโกรธเราแน่เลย
งั้นเอางี้ไหม นายลองแสดงน้ำใจให้เขาหน่อยสิช่วยยกของเขาหน่อย
เราละก่อนเออก็ได้เดี๋ยวลองดู
ไม่เป็นไรเรามีมือได้ เฮ้ยโอ๊คเป็นไงบ้างได้ผลไหม
ไม่อ่ะเราลองไปช่วยเขาแล้วแต่เขาไม่ยอมให้เราช่วยเลย
เอางี้ดิ ลองไปเล่นไอติมเขาดิ ลองดูหน่อย
ความคิดดี
เฮ้ยโอ๊คทำไมซื้อไอติมสองอันอะซื้อเผื่อเราใช่ไหม
นี่ภูมิอยากกินก็ซื้อเองสิ เพชรเราติมมาให้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเรามีเงินเราซื้อเองได้
โอ้ไม่เอาหรอก เรา
เฮ้ยเต็งลองไอเดียเลี้ยงไอติมก็แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวสมุดผิด ไม่ได้เลย อืม ยังไงก็ลองโทรง้อเขาดูดิ เจ๋ง อ่า
ใจมันลอยทั้งวัน นี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็น แบบนี้ ทำไมต้องคิดถึงเธอ นี่ฉันกำลังเป็นอะไร คำถามมีมากมาย สงสัยตัวเอง
อ้าวเพชรทำไมยังไม่กลับบ้านอีกอ่ะ
อ้าว
อ๋อรอพ่อน่ะ อ๋อ เพชรรอใครอยู่เหรอ อ๋อรอพ่อน่ะ ทำไมไม่โทรหาพ่อล่ะ เออใช่ใช่ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะคนแย่งโทรศัพท์ค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ยเอาโทรศัพท์เพชรไปใช่ไหม เพชรรอมาคืนให้อ่ะ
ขอบคุณ
เราขอโทษนะที่เราไปชนเธอในวันหน้า
ไม่เป็นไรหรอก
ต่อไปเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
ได้ตั้งใจที่จะทำให้เข้าใจผิด ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เธอนั้นต้องโกรธไม่ได้กะเกณฑ์เรื่องความรักหรืออะไรทั้งนั้นแค่เพียงที่ฉันคอย
เพชรซื้อไอติมทำไมสองอันอะเลี้ยงเราใช่ไหม
อยากกินก็ซื้อเองสิ
ฉันขอให้คนข้างๆกายได้มีรอยยิ้มความ
อ้าวนึกว่าให้เรา
ที่เจอกันก็แค่เท่านั้นขอให้เธอจงเข้าใจ เราดีกันนะรักกันนะที่รักฟังทางนี้ลองดูให้ดีว่ามีใคร ถึงคนคอยห่วงใยเราดีกันนะแค่จะขอยกโทษให้ได้ไหมก็ไม่มีใครจะมาแทนที่เธอได้ ก็รักเธอ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เข้าใจผิด ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เธอนั้นต้องโกรธเธอคงเข้าใจว่าทำไม